เชิญครับพี่
ไอ้นี่ระแวงเหมือนกูโดนตบ
เดี๋ยวผมซื้อที่สัก100 ไร่พี่
เฮ้ยจริงป่ะเอาไปทำอะไร
ทำบ่อกุ้งเลย
จริงเปล่า
รวยแน่
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ด
สัก1,000 ตัว
เลี้ยงที่ไหนพี่
ก็เลี้ยงในบ่อกุ้งมึงไง
เป็ดพี่ก็กินกุ้งผมนี่
เป็ดพี่ไปกินกุ้งเอง เองก็ให้กุ้งเองอะว่ายน้ำหนีดิวะ เป็ดพี่ก็กินไม่ได้แล้ว
พี่จะให้ผมคุยกับกุ้งผม
คุยกับกุ้งให้รู้เรื่องว่า ถ้าเกิดเป็ดกูมาเนี่ย ให้ว่ายหนีซะ
มึงคิดอะไรอยู่ กูเป็นคนกูจะพูดกับกุ้งได้ไง
เอาเงินมึงเหลือปะล่ะ
เหลือ
เงินมึงเหลือมึงก็ซื้อนี่ก็ได้ snorkel ให้กุ้งมึงดำลงไปลึกๆเป็ดกูก็กินไม่ได้แล้ว
มึงเอาอะไรคิดอะพี่
อะไรอ่ะ
มึงซื้อให้กูมาล่ะมึงลงทุนให้กูมาล่ะ
เอาเงินกูเหลือกูซื้อให้ได้เอาทำไมมึงใจแคบอ่ะ
มึงไปใส่ให้กูไหมกูจะไปใส่ไล่ใส่ทีละตัวกูใส่ได้ไหมมึงใส่กูไหมล่ะ
กูใส่ให้ก็ได้ทำไมแค่นี้มึงใจแคบเหรอมีสมองไหมเนี่ย
มีกูว่าคน
โอ้มึงพูดอย่างนี้มึงไปฟ้องใครมึงเชื่อกูเขาข้างๆกูหมด
มึงเห็นว่ามึงเป็นผู้ใหญ่ไงมึงก็คิดแต่ตัวเองถูกไงไอ้เหน่งเอ้ย
อ้าวไอ้อุ้ย
นี่ขึ้นไอ้กับผมเลยเหรอ
มึงขึ้นไอ้กับกูก่อนกูรู้พี่มึงเปล่า
เนี่ยอะไร
มึงก็เลิกเลี้ยงกุ้งซะเลิกเลี้ยงเป็ดซะไปทำอย่างอื่นจะได้ไม่ทะเลาะกัน
ผมไม่เลี้ยงแล้วกุ้งเกิ้งอ่ะ
เลิกเลี้ยงซะ
มึงไม่เลี้ยงนะ
ผมไปซื้อที่ใหม่อีก150 ไร่
โอ้โหซื้อที่ไว้ดีกักไว้เก่งราคา
ทำอะไรวะ
ทำนาข้าวเลย ได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
เป็นเพื่อนกันจะไปทะเลาะกันบ้า
ไอ้นี่ซื้อนาครับเองจะไปทำอะไร
ผมไม่เลี้ยงแล้วเป็ด เลี้ยงเป็ดมันทะเลาะกัน เลี้ยงวัวดีกว่า100 ตัว100 ตัว
100 ตัว
แล้ว มึงอ่ะจะเอานามึงไปเลี้ยงที่ไหน
นามันอยู่กับที่
ทำไม
วัวมึงไปเลี้ยงที่ไหน
พี่เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว แล้วผมต้องถามพี่ว่าพี่อยากจะเอาวัวไปเลี้ยงที่ไหน
แล้วทำไมไม่ถามพี่ให้พี่ถามก่อนทำไม
แล้วมึงจึงถามกูก่อนนั่นเอง
มึงช้า มึงถามเลยอ่ะถาม
อ่ะ กูจะซื้อนา150 ไร่
กูเลี้ยงวัว
มึงเอาวัวไปเลี้ยงที่ไหน
เลี้ยงในนามึง
วัวมันก็กินข้าวผมหมดเลยพี่
มึงพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกกูเอาวัวกูไปเลี้ยงในนามึงกูเสี่ยงนะเนี่ย
เสี่ยงยังไง
เอ้าถ้าเกิดข้าวมึงกินวัวกูทำไง มึงคิดไหมมีสมองไหม
ง่ายๆเลยถ้ามึงกลัววัวเขาจะกินยะกินข้าวเรา มึงก็ซื้อสน็อกเกอร์ใส่ข้าวมึงให้ดำลงไปลึกๆเด็
คนละอย่างพี่
มึงก็ไม่มีอย่างกันสมองไม่มีสมอง